ก็จะให้คุณลุงนะครับ มาช่วยอัญเชิญผึ้งหลวงออกจากโรงเรียนไปอยู่ข้างหลังโรงเรียนห่างๆจากลูกๆหน่อยเนาะเนาะ
ครับ
อยู่บ้านอะไรครับ คุณลุงครับ
บ้านสวง
บ้านสงบ้านเรานะครับ เป็นเก่าแก่ในการหาผึ้งหลวงหาต่อ ให้มีความปลอดภัยทั้งคนแล้วก็ผึ้งหลวงเนาะคุณเออแล้วก็เด็กนักเรียนด้วยนะครับ มีความปลอดภัยนะครับ มีมีอุปกรณ์อะไรบ้างในการทำดูดิ
มันมี
กาก
ทาง
เออโอ้โหความภูมิปัญญาพื้นบ้านเรามีแค่นี้ครับผม
มะพร้าว ชั้นดีเลยครับ ชั้นดีเลยครับ
อันนี้เขาเรียกอะไรโฟน
กากมะพร้าวครับ
กาวกำทำอะไร
มาจุดไฟแล้วมันจะเป็นควันครับ
เป็นควันขึ้นโอ้ตัวมันใหญ่นะ
ครับ
เท่ากับนิ้วก้อยเลย
ครับ ควันนี้ก็เยอะนะครู
ผึ้งหลวง เหรอ
คนนึงคนแค่ควันนิดเดียวเมาเนี่ย
ไม่ไม่คุณไม่เชื่อเองหรอกนี่
แอะแอะแอะ
เนี่ยคุณตานี่เห็นไหมเขาจมมวนอยู่นี่คุณตาจมมวนอยู่กำลังเคี้ยวมวนอยู่ใช่ไหมคุณตา
เที่ยวมา
เคี้ยวหมากเออหมากอันนี้หมากอันนี้มันไล่ผึ้งได้ไหมครับตา ฮะ
ไม่ไม่ละ
มาเลยนึกว่ามันไล่ผึ้งได้ด้วยนะครับไม่ไม่ได้นะเดี๋ยวกำลังจมมวนอยู่ครับคุณตาดูนาการผมครับนาการผมดู ดูนาการผมอุปกรณ์ ครับดูครับ เราจะอัญเชิญครับอยู่ที่ใหม่ครับผม นู้นใหญ่มากครับพี่น้องนู่นนู่นนู่น สุดยอดเลย ประมาณสี่เดือนได้แล้วครับผม อืม จากจากหอมเลยครับ
ตัวลำดวนครับผม ลูกเรานะครับผม
ตอนนี้กำลังเป่าวิชานะครับผม เป่าลมครับเป่าลมเพื่อให้มีเกิดควันครับผม นโมนมัตกำจัดออกไปอย่าเข้ามาใกล้เสนามณฑลหลีกหนีให้พ้นวิวาทสันติเฟี้ยง เฟี้ยง เฟี้ยง มีแต่ความสุขความเจริญนะครับปลอดภัยทุกคนนะครับทั้งผึ้งทั้งคนครับสาธุ
ไหนตายย่าง
วนเลยครับวนเลยครับ ดูครับแม่เขาบินไปบินมาอยู่ครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับผม ให้ดูครับคุณตาเรียบร้อยแล้วครับผมพี่น้อง ใช้คาถานโมนมัตกำจัดออกไปอย่าเข้ามาใกล้เสนามณฑลหลีกหนีให้พ้นวิวาทสันติเพียงโอ้ผมเมาควัน โอ้คุณตาปลอดภัยเนาะโอ้เดี๋ยวนะคุณตานี่ตรงนี้ตรงเสื้อนี่ นี่นี่เอ้ย <laughs> ดูด้านหลังดิ
เป็นลูกมัน
เนื้อลูกมันโอ้นี่อีกเอายังไง เออเอาไงเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่ตัวนี้เคลียร์ก็ได้เอานี่นี่แหละจ้ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวตาเดี๋ยวเอาเขียวก่อน เออออกแล้วเนี่ยเก่งด้วย อ่า โอเคโอ้สุดยอดเลยคุณตามีวิชาตัวนี่ บิน มันบินล้อมตัวเลยไหมเกาะข้างหลังเต็มเลยแต่ว่าปลอดภัยครับปลอดภัยนะคุณตาเนาะ
ฝุ่นตัวหนึ่งฝุ่นชายเสือเราเปิดขึ้นค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวได้ตรงไหนล่ะ
ชายเสือเราเปิดขึ้น
โอ้นี่นี่ตรงนี่โทษด้วยคุณตา
อืม
อืมตรงนี้อีก
ในขาทั้งขาอีกข้างล่าง
ทั้งขาข้างล่าง
กางเกงนั่นแหละตรงนั้นแหละเออ
โอ้ตัวนี้โอเคเดี๋ยวได้
เนี่ยอยู่ในร่มเลยนะ
ลูกมันลูกมัน ดูข้างหลังที่คุณตา เออต่อเสื้อออก
ในเชื่อ
ไม่เป็นไรเราอยู่เราอยู่กับควัน
โอ้โอ้ออกไปแล้วโอ้บินจากเสื้อเลยออกแล้ว โอเคปลอดภัยแล้ว
เราอยู่กับควันเรา
อยู่ในเสื้อ
เราอยู่กับควัน
มันอยู่ในเสื้อเฉยโอ้มีของดีตัวอยู่ในเสื้อสบายเลย
เราอยู่กับควันเราอยู่กับควัน
อยู่กับฟันไม่เป็นไรหรอก
เราอยู่กับควันย้ายย้ายควันหนี
เกี่ยวคนนี้ดูน้ำครับพี่น้องดู ดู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 
ตาโดนไหม
พี่น้องดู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 
อ่ะ อันนี้เห็นที่เขาเอาไปหมกนะนะ
อันนี้ลูกมัน
นี่แหละนี่
ใช่ครูใช่
เลยบอกครู
ไม่ได้น้ำแล้ว
จะเมาไหมครับนี่เมาไหมครับดูครับผม
นี่คือบีกัน
หืม
บอกกัดยำแล้วก่อน
โอ้ โอ้ไม่ได้หรอกพ่อใหญ่ข่อยเมา ว้ายหนอน ตกครับผมน่ากลัวมากว้ายไม่เอาโอ้ยจ้าตายตายตายเป็นหนอนเลย ดูครับเป็นหนอนครับดูดูเป็นหนอน
ไม่รู้จัก ของอร่อยบนได้
อืม
อือ
ของแสบ
จริงๆมันต้องเอาตัวนี้มาใส่ถาดเอง
หือ
มาใส่ไหมเนาะ
หนึ่ง
เอามา
ดูตัวอ่อนครับขนาดตัวอ่อนยังใหญ่ครับเท่านิ้วก้อยผมเลยครับผมพี่น้องดู
แม่จะใหญ่ขนาดไหนอ่ะ
อืม
ดูครับ
มันไปว่าท่านแข็ง
ใหญ่มากครับ ดูครับ
ใส่มือ
ขนาดตัวอ่อนนะครับใหญ่มากเอ้า
ใส่มือคุณสมปองกัน
ดูดูตัวอ่อนครับขนาดตัวอ่อนยังใหญ่ครับเท่านิ้วก้อยผมเลยครับผมพี่น้องดู
แม่จะใหญ่ขนาด
บอจำนวนไอเดียจะนอน
<laughs> มันดินดาวดาว
เอามาชิมก่อนที่เป็นยังไงบ้างมันหวานเหมือนน้ำผึ้งเดือนห้าเดือนหกมันเขาว่าไหม
เห็นแต่อันผู้เฒ่าเขาไปเฮ็ดหยังกิน
อุ้ยไหลเยิ้มอุ้ย
เอาข้าวเหนียวที่มาหย่ำบุ้ยโอ้โห พี่น้องอ่ะดิชิมให้ดู พี่น้องครับ
บีบใส่ปากเลย
สดๆกัดเลย
ดูครับสดๆนะครับผมสุดยอดเลย
อืม
โอ้ยจุบคือแต่โอ้ยยศออกวนพญานี่
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ยเสียดายแหละ
โอ้ยบ่ฮู้จักของ
กินเยอะมันกระหายคอเลย
คุณน่ะ เออ
อ่า
เออเจ้าใส่ปากเต็มคำสั่นจังบีบ
แสบคอ
ว่าแม่นลูกตอนไปโรงพยาบาลบ่บังกูหวานคือกันอือหือ
ถ้าเบาหวานอย่าเพิ่งกินนะ
เบาหวานขึ้นไหม หวานมากพี่น้อง
บ่เหลือ
บ่เหลือ
เบาหวานขึ้นดีขึ้นอย่างเดียวน้ำผึ้งนี่
อือหือ
ดักจานักเอซื่อ
เออตาเอาน้าเราตัวตราไป
คือตรา
โชว์หน่อยดิ
โอ
เอา
แม่มาแล้วแม่มาแล้ว
้ย
มันแมวเคลียร์
บุย
ลูกเต็มเลย
มือระวังมือได้มีแม่แม่อ่อน
ง่วงที่เลี่ยง
ดูครับพี่น้องหัวน้ำหวานครับเท่ากับหัวไอโฟนเลย เท่ากับหัวคนนะใหญ่มากน้ำหวานเต็มไปหมดเลยครับผมนี่
อืม
ใหญ่ยิ่งใหญ่อลังการงานสร้างมากพี่น้องเอ้ยอุดมสมบูรณ์ที่สุดเลยสงวิคมเรานะครับ ในลูกอ่อนนะครับผมเดี๋ยวเขาก็จะไปเป็นแม่ต่อนะ
ครับ
ตอนนี้ทุกอย่างปลอดภัยทั้งคนแล้วก็ทั้งผึ้งหลวงนะครับ
ครับ
เขาก็อยู่ในโรงเรียนเราต่อนะครับ คุณตาสุดยอดครับไอโฟนถูกต่อยไหม
โดนครับถูก
โดนหนึ่งแม่
ครับผมโดนอยู่
แล้วก็หัวขาว
ครับ
นี่ครับมาแล้วแม่มาแล้วครับ
อืม
แม่มาแล้วครับ นี่ครับแม่มาแล้วครับ แม่มาแล้วครับ
โอ้โอ้โอ้
ไปแล้วครับแม่มาแล้วครับอุ้ย
ไปเลยครับ
สุดยอดสุดยอดใหญ่มากอุ้ย ตาหวานทำไงโอ้นี่คือตาหวานไม่ไม่หวานเลยหน้าดำตาดำหน้าดำ
เป็นแถบๆนั่นสิบ่ตา
โอ้แซ่บแซ่บแซ่บ
ตาหวานตาหวาน โอ้หวานเกิน กินเสร็จแล้วพากันไปโรงพยาบาลนะ
โอ้ย สุดยอดเลยครับ
ในทำหน้าตาหวานทำไง
หวานอร่อยครับ
ในทำตาหวานทำไงโอ้ตาหวานดำเปรี้ยว นอนครับผม
อืม อันนี้เราก็ตักกิน
อ๋อไม่ต้องเอาไปคั่วไปอะไรใช่ไหม
เอาคือกล้ากินนอน
ไม่ต้องกลัว
เอาจิ้มกับอันนี้ป่ะ
อันนี้โอ้อันนี้เหลืออันนี้อาจารย์อันนี้
อ๋ออันนี้ใบใหม่
โอ้หนอ
เราจะเอาตัวนี้มาจิ้ม
โอ้หนักประมาณสองโลครับผม
โอ้
สอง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 
ประมาณสองโลนะครับหัวน้ำหวานเขา
ถือมือเดียวกลัวคว่ำนะ
หัวน้ำหวาน
ไปได้แล้วลูกไป
เมื่อกี้
ดองเหล้ากิน
ดองเหล้า
อ่ะ
ครูโรงเรียนนี้ไม่มีใครกินเหล้าเลย
<laughs> ปอดครับปอดเหล้าบุหรี่ครับโรงเรียนนี้สุดยอดครับ ดูหัวน้ำหวานเขา
อืมเป็นชิ้นชิ้น โอ
เฮ้ยจะกินเยอะนะเว้ยกู
้กินแค่อันนี้ก็แบบ
เฮ้ยจะกินเยอะนะเดี๋ยวพาไปส่งโรงพยาบาล
อ๋อพี่ดูมันเยิ้มดูมันเยิ้ม
นี่แค่นี้เนี่ยแค่นี้เนี่ย
ดูมันเยิ้มไม่นี่มันจะต้อง
โอ้ย
มันจะต้องเอาตัวนี้
ขอนะครูขอนะ
ดูดูดู
ใช่
ไหนเอ็ม
ดูทำหน้าตาหน่อยสิเป็น
นอนนี่ วิธีการ
ปากปากไอ้
ไงพล
ตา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 
กินมันต้องเป็นอย่างนี้
จ้า
จิ้ม แล้วก็ซัดเลย
เอาให้คุณตาก่อนอ่าคุณตาได้ทำตาหวานดิโอ้ตาหวานคุณตาดูดูดู
โอ้มันกินเลย
อ่า
ดู
อืม
ตา
ตาเป็นโรคเบาหวานหรือเปล่าเนี่ย
กีไรบอลถึงเลย เอาโฟนเอาไปชิ้นแบบนี้
บ่ได้
ป้า
ทุก
กันหน่อยเออจะลงมา
เฮ้ยมันแชร์ได้บอลนุกกับบอลูด้วย
ฝน
ฮะ
นุกบอกสิ
เออหน้าตา
ฝนไปเอาโอ้โหมันหยด
เอาจานใช่ไหมคะ
เอาเกินไปดีกว่ากินน้ำ
ไปดิ โอ้ย
ดีกว่ากินแตงโมเว้ยไม่หวานเหรอ
เอ็งเอ็งต้องลองไว้อย่างนี้เดี๋ยวอย่าไปทิ้งมันนะ
เอาปลาใส่
อืม
โอ้
จาน
ลอง
ก่อรังใหม่นะครับผมนี่ครับ เห็นไหมครับเพื่อความปลอดภัยของ ครับของลูกๆนะครับผม ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ